สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High ค่ะวันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Toyota ALTIS เข้ามาเปลี่ยนยางเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Toyota ALTIS นะคะเป็นยาง BRIDGESTONE รุ่น Turanza T005A นะคะเป็นดอกละเอียดนุ่มเงียบไซส์ 195/65 R15 นะคะ ที่สำคัญยาง BRIDGESTONE ยังเป็นยางแบรนด์ไทยนะคะทางร้านมีบริการหลังการขายให้ลูกค้าสามารถมาใช้บริการหลังการขายได้ฟรีไม่ว่าจะเป็นสลับยางของล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดค่ะ สำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูตอนเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยกันเลยค่ะ โตโยต้า ALTIS ที่เข้ามาเปลี่ยนยาง4เส้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะทางร้านได้แนะนำเป็นยาง BRIDGESTONE รุ่น Turanza T005A ไซส์ 195/65 R15 นะคะเป็นยางแบรนด์ไทยแท้ เหมาะกับลูกค้าที่เน้นความนุ่มเงียบนะคะ ทางร้านนะคะต้องขอขอบคุณลูกค้า Toyota ALTIS มากๆที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ